สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ มื้อนี้เข้ามาในเมืองเนาะค่ะ ยามมื้อแลง เข้ามาส่งลูกสาว มานอนบ้านเพื่อน เพราะว่านางไปถือแพป้ายโรงเรียนว่าซั่นค่ะ แม่บ่อยากให้มาดอก จริงๆแล้วก็บ่อยากให้มาเนาะค่ะเนาะ ก็อยากมาส่งเอง อยากให้มาส่ง แล้วก็สิพามาแต่งหน้าเอง แต่นางก็เลยบอกว่า เพื่อนสนิทนางก็บ้านอยู่ในบ้านดุงเนาะค่ะ นางก็เลยว่า แม่หนูไปนอนกับมีตังก็ได้ แม่จะบ่ได้ไปตื่นไปส่งแต่เช้า เพื่อนก็เคยไปหาอยู่บ้านอยู่ค่ะ ก็เลย เอ้า แต่เพื่อนเขาก็มาหาเจ้าของ เจ้าของก็มาหาเพื่อนก็สิบ่เป็นหยังดอกติเนาะค่ะ ก็เลยสิมาฝากแม่เพิ่นดูแลให้เนาะ ฝากแม่เพิ่นดูแลให้ สำหรับผู้ใดนะคะเนาะ ที่ผ่านโฆษณาสตรีม คุณครูก็เห็นหลายๆคนที่เป็นเพื่อนในเฟซคุณครูแล้ว คุณครูก็ยินดีนำเนาะค่ะเนาะ ยินดีนำหลายๆเลย ก็ให้พากันตั้งใจเฮ็ดสตรีมบัดนี้ค่ะ ให้มันผ่านค่ะ ให้มันได้ทั้งเรีลทั้งสตรีมเนาะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ากฎใหม่เขาต้องผ่านสตรีมก่อนค่อยได้โฆษณาเรีลเนาะ คุณครูก็ได้ยินมาคือกันค่ะ แต่ว่าคุณครูก็บ่มั่นใจ แต่ว่าส่วนตัวคุณครูแล้วผ่านสตรีมแล้วค่อยได้โฆษณาเรีลนะคะ อาจจะแม่นคือเขาเจ้าว่าก็ได้เนาะ ผู้ใดเก็บนาทีอยู่นะคะ แล้วนาทีมันหายไปในโฆษณาสตรีม นาทีมันลดลง เพื่อจากเคยได้ 28,000 เหลือ 25,000 จั่งซี้ นาทีซุมนั้นมันหายไปไสเนาะค่ะ มันก็จะหายไปจากการที่เฮาไลฟ์สด เฮาไลฟ์สดแล้ว แต่ก่อนเฮาบ่รู้ว่ามันต้องได้บันทึกเป็นไม่ลบตลอดไปเนาะค่ะ ยอดนาทีมันจั่งจะอยู่ ยอดนาทีมันจั่งจะอยู่ คงอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเราไปบันทึก 30 วันอย่างเงี้ย พอเบิดเวลา 30 มื้อนะคะ พอเบิดเวลา 30 มื้อ ยอดนาทีมันก็จะหายไปนะคะ ยอดนาทีก็จะหายไปนำ 30 มื้อ เวลา 30 มื้อนั้นเนาะ ก็ให้พากันไลฟ์สด แล้วก็พากันอย่าลืมบันทึกตลอดไปไว้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็การที่เข้าไปดูคลิปไลฟ์สดของคนอื่นๆนะคะ เฮาไปเบิ่งจั่งซี้ เฮาก็ได้เวลานำนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับเวลาเราไลฟ์เองนะคะ ถ้าเพิ่นเองบ่ได้บันทึกตลอดไปไว้ นาทีเฮาก็หายคือกันค่ะ ก็บ่ต้องตกใจเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามเฮ็ดเอานาทีเจ้าของให้หมั่นลงคลิปนะคะ สำหรับคุณครูเองเฮ็ดมาไม่ถึงเดือนนะคะ คุณครูผ่านสตรีม ยอดตั้งต้นของคุณครูอยู่ที่ 12,000 เนาะ คุณครูก็ลงคลิปสั้นสามคลิป คลิปยาวหนึ่งคลิป สม่ำเสมอเป็นประจำทุกๆวันนะคะ แล้วก็ไลฟ์สด 3 มื้อต่อครั้ง ก็คือสัปดาห์หนึ่งนะคะ เฉลี่ยให้มันได้สัก 3 วันนะคะ เพื่อเก็บยอดวิวของเราเนาะค่ะเนาะ ช่วงแรกๆที่คุณครูเก็บสตรีมนะคะ คุณครูก็จะมียอดนาทีนะคะ อยู่ที่ 80,000 กว่าเลยค่ะ 89,000 เดี๋ยวนี้ก็ติดลบเบิดแล้วค่ะ การที่ติดลบไม่ใช่ติดแดงนะคะ ทุกคนอาจเข้าใจว่าติดลบคือติดแดง มันบ่แม่นติดแดงเนาะ มันเป็นการติดลบที่การนับถอยหลังมาแต่ละวัน 28 วันถัดมา ถัดมา มันเฮ็ดให้นาทีเราลดเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้นาทีเราลดได้ แล้วก็ สมมุติว่าคุณครูลืมบันทึกไว้แม่นบ่ค่ะ จากก่อนหน้านี้คุณครูบันทึกไว้ แล้วพอผ่าน 28 วันมา นาทีนั้นมันหายไป ยอดการเข้าชมเรามันก็ต้องลดลงเป็นธรรมดา เราก็บ่ต้องไปตกใจเนาะค่ะว่ามันหายไปไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เราก็ติดลบไม่มีผลอะไรนะคะ รายได้ก็ยังหมุนเหมือนเดิมของคุณครูน่ะค่ะ ยังหมุนเหมือนเดิม สตรีมก็หมุนเหมือนเดิมนะคะ คลิปเรีลก็หมุนเหมือนเดิม แต่ก็อยากแนะนำว่าคนที่ผ่านคลิปเรีลมาแล้วลงเยอะๆเลยค่ะ บ่ต้องย้านว่าคลิปล้นเนาะ เราอะลงหลายเท่าใด คลิปเราอยู่ในหน้าโปรไฟล์เราหลายเท่าใด เราแฮ่งสิได้รายได้หลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าลง 10 คลิป คลิปละเซนจั่งซี้ ก็สิได้หลายกว่าเก่านะค่ะ ครูก็ฝากไว้เนาะค่ะเนาะ ก็พยายามนะคะ สำหรับคนที่ฮอดสตรีมแล้ว คุณครูก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ พยายามตามหานาทีของเจ้าของให้ได้หลายที่สุด ลงคลิปสั้นคลิปยาว ลงหลายกว่า 3 คลิปก็ได้ค่ะ คลิปสั้น เพื่อจะได้เพิ่มนาทีของตัวเอง ให้มันได้หลายๆขึ้นเนาะ ก็คุณครูก็มีเทคนิคแบบนี้นะคะ ส่วนตัวคุณครูเอง คุณครูมีเทคนิคก็คือลงคลิปสั้น 3 คลิป คลิปยาว 1 คลิป แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ เทคนิคที่คุณครูผ่านสตรีมมาในเร็ววันนะคะ ไม่ถึง 1 เดือนที่คุณครูทำได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไปฟังของคนอื่นนำ ว่าเขาเจ้าทำยังไง เขาเจ้าถึงผ่าน เขาเจ้าถึงได้เร็วเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าถึงได้เร็ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ลูกสาวก็สิออกมา รอลูกสาวนะคะ นั่งรอลูกสาว ระหว่างนั่งรอลูกสาวครูก็เฮ็ดคลิปไป นี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าก็สิว่าเว้าผู้เดียว ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเราก็สร้างรายได้ของเรา ผู้อื่นสิมองเราแบบใดก็ซ่าง เราบ่ต้องไปใส่ใจหยังหลาย พยายามทำในสิ่งที่เราทำนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่เรามัก ผู้อื่นเขาเจ้าก็ คนที่บ่เฮ็ดคือเรา เขาเจ้าก็บ่ได้มักดอกค่ะ เขาเจ้าก็สิว่า เอ้า มองเราเป็นผีบ้าผีบอไป เว้าผู้เดียวก็เว้าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเราก็บ่ต้องไปใส่ใจหยังค่ะ เราก็ทำไปเลยค่ะ เพราะว่าคนได้เงินคือเรา ไม่ใช่เขาเนาะค่ะ คิดในแง่บวก เขาบ่เฮ็ด เขามีแต่เว้า เขาก็บ่ได้เงิน เราเว้า แล้วก็เราเฮ็ดไปนำ ก็คือเราได้เงินจากส่วนนั้นมาเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวออกมาแล้วค่ะ สิไปส่งนางบ้านหมู่ มาแล้ว จะไปนอนบ้านเพื่อน
เอ้า
ได้สแตมป์เหรอลูก นางจะไปนอนบ้านเพื่อนค่ะ ไปแต่งหน้า สวัสดีค่ะก่อน จะไปถือป้ายนะคะ แค่ป้ายไปละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้ในเกร็ดความรู้อื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ